ครับผมครับสวัสดีครับวันนี้เรามาติดตามผลงานของครูเจี๊ยบพารวยนะครับเนาะมาได้ค่าได้เฮ็ดแก่เฮ็ดแก่ผลลออันนี้คือเห็ดละโงกเห็ดไข่เหลืองนะครับเนาะแก่ไปหมดผลลอเนี่ยครับที่เราจะไปทำสปอร์ตเจือนะครับ
ตังเก็บอยู่ตังเก็บอ่ะ
อันนี้คือเห็ดเจโลเนาะ <laughs> เห็ดละโงกเห็ดไข่เหลืองนะครับนี่เนี่ยเหมาะขนาดนักครับนี่เนาะนี่ครับหลังจากเลิกเรียนแล้วก็โอ้โหมาพอติดตามผลงานนี่ครับแม่ลองลองดูเนี่ยครับนี่บานไปหมดนะแม่ช่วยช่วยเก็บใส่ซ่านี่ครับเนี่ยแม่เอาเอาซ่านี่ไข่น้อยไปเห็นกระหา
ก็นั่นเนาะ
นี่นะครับ เก็บใส่ซ่าเลยครับเนาะนี่ครับเก็บไข่เหลือง
เออ เดี๋ยวโทรบอกตุลุงเอาเข่งแก่นใหญ่มาฮื้อก็หมอเอาเข่งสารนั่นแหละ
นี่นะครับเนาะ ดูผลเหรอ นี่ครับออกแต่นะเนาะแม่เนาะหลังจากเขาทดลองหัวเจือเนาะนี่กำลังจะออกนี่ครับจีน้อยๆโอ้นี่แม่นหมดเลยครับนี่นะนี่ดูเห็ดไข่เหลืองนี่ครับกำลังจะออกนักๆนี่ครับ นี่ครับหัวเจือนี่ครับเห็ดระโงกหรือเห็ดไข่นะครับนี่นะครับ โอ้แคปชั่นนี้เหมาะนะครับ ไฟฝันขนาดนักนะครับมันนั่ง นั่งปลาเฮ็ดนี่มันต้องไปเก็บเพื่อมันโดนยับเนาะ <laughs> เฮ็ดสิบดอกโดนโดนยับอีกว่ะ <laughs> นี่นะครับเนาะโอ้ฮอนลอนี่นะครับ เก็บเฮ็ดของผมเฮ็ดก็ออกหอยก็กินแม่โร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 ธรรมโมสังโฆ
ตุลุงเอาซาตีปืนอันนั่นมากำมัดซาตีตุลุงเขาได้สังฆทานมาเนี่ยยายมอนเก็บไว้ให้เนี่ยเอามาใส่เฮ็ดนี่เขาเอาให้เขาเจ็บมือไง
ครับ ครับ อันนี้ตึงตึงเต็มซ่า
เอามาสักสองแกนเนาะตุลุงเด้อ
นี่เต็มซ่าแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับ
เอามาสองแกน
อันนี้แหมแหมอันนี้เป็นเฮ็ดอย่างเฮ็ดฮันนี่กะแม่
เออ
เฮ็ดทาน
เอามาเลย
นี่เป็นเฮ็ดทานนะครับเนาะนี่ครับแคปชั่นเหมาะๆนะครับเนาะสูตรจากครูเจี๊ยบพารวยนะครับเนาะรีบๆหายางนามาปลูกกันนะครับนี่ยางนาต้นปัจจัยตัวใดนะครับนี่นะครับเนาะนี่เห็นเนาะโอ้เหมาะขนาดนักไปเพื่อนเพื่อนนะครับ นี่โอ้สุดยอดจริงเกินคำบรรยายนะครับเนาะอึ้งทึ่งนะครับเนาะนี่ครับเนี่ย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 อันนี้เคสใคร
เออแต่เจ้าแม่บ้านฟ้อนแวดเลย้อีโอ้
โอ ฟ้อนฟ้อนแวดนะแม่เนาะ
ย
โอ้สุดยอด
ดีใจบ่เคยหันอีกำ
เนาะ
เตือ
บ่เคยออกขนาดนี้เนาะแม่เนาะ
เออบ่เคยออกขนาดนี้เดี๋ยวนี้ออกเขาดีใจอ่ะ
ครับ โอ้โหเนี่ยครับผม
ก็เลยฟ้อนแวดอะค่ะ
ผมเป็นคนทำหัวเจือนี่ก็ดีอกดีใจนอนวันนี้ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับเนาะครับ ก็โดยสูตรครูเจี๊ยบพารวยนะครับ ครับ ผมฝากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับไปกดปิดเลย。